สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรขายยาของเจ้าพ่อขาโหด Snowfall ความเดิมตอนที่แล้วต้องเรียกว่าซวยกันหมด จูเลียอยากให้เท็ดดี้เลิก เธอก็เลยเอาที่อยู่ของแฟรงคินไปให้เจ้าหน้าที่ไหล พอเขาเจอเอกสารเรื่องราวการค้ายา ทุกคนก็งานเข้า คนของอาวีโดนยิงหัว ลิโก้รู้ว่าเท็ดดี้เป็น ซี ไอ เอ เขาก็เลยชวนลิโก้มาเป็นเพื่อนกับ ซี ไอ เอ ซะเลย จากนั้นเท็ดดี้ก็ไล่แก้ปัญหาให้กับทุกฝ่ายรับจบอยู่คนเดียว แต่ไม่ใช่กับเจ้าหน้าที่ไหล เขาไม่ยอมถอย แฟรงคินก็เลยต้องทำใจยิงทิ้ง และปัญหาต่อไปที่ไม่มีใครคาดฝันก็คือการลุกขึ้นของแมนบอย เขาได้เริ่มสิ่งที่แฟรงคินกลัวที่สุด นั่นคือสงครามแก๊งค้ายา เบื่อไหมครับ เวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามาขัดจังหวะกวนใจ ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นคือ Netflix Premium โดยทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หมื่น เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมาก มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ อย่างเดียวพอ การันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า สองแสนห้าหมื่น Account และสำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า สามสิบ ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนหน้านี้ได้เลย เอ็น เอฟ Theater เปิดเรื่องที่แฟรงคินกับสูสุดหล่อและไม้เท้าคู่ใจ เขาเสียเวลาพักฟื้นหลายเดือนไปกับของฝากจากเมโลดี้ แต่หากหนีความวุ่นวายจะตามมา แก๊งต่างๆจะห้ำหั่นกันแย่งคุมถิ่น ทั้งย่านจะพังพินาศ เขาต้องอยู่สู้ นี่คือจุดยืนของแฟรงคินเซน อย่างที่เรารู้กัน ตอนนี้แมนบอยได้จุดชนวนสงครามขึ้นมากลางเมือง เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ศูนย์บัญชาการแห่งใหม่จึงถูกก่อตั้งในคลับของน้าลูอี้ มันเคยเป็นของคลอเดียครับ แต่ในเมื่อเธอตายแล้วน้าลูอี้ก็เลยซื้อซะ และหลังจากนี้เธอจะเล่าความโกลาหลให้เราฟัง เงินจากธุรกิจเริ่มดิ่งลง แต่เงินที่ต้องจ่ายให้เจ้าหน้าที่นิกพุ่งส่วนขึ้น เขาอาจจะเป็นปัญหาในอนาคต แต่ตอนนี้ยังอยู่ในความสงบ และพอเกิดสงครามหลายๆคนก็เริ่มหวาดกลัว การกระจายของหยุดชะงัก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเติบโต ทุกวันนี้แค่ขายยังยาก แถมยังมีสินค้าทะลักมาจากเม็กซิโก การแข่งขันเพิ่มสูงขึ้น เหตุผลเดียวที่แฟรงคินยังมีอำนาจควบคุม คือการที่เขาซื้อของจากเท็ดดี้ในราคาที่ถูกกว่า เมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนแปลงราคาหรือความบริสุทธิ์ แฟรงคินเจอปัญหาใหญ่แน่ ไม่กี่วันหลังจากที่รู้ว่าแฟรงคินพร้อมลุยงาน เท็ดดี้ก็เรียกเขามาคุยเกี่ยวกับขอบเขต หากใครจำได้ เท็ดดี้เป็นคนที่เกลียดควันบุหรี่มากครับ แต่ตอนนี้เล่นสูบเอง เขาบอกว่าสุขภาพตัวเองดีเกินไป แต่เปล่าหรอกครับ เป็นเพราะความตึงเครียดล้วนๆ และไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่ตึง แฟรงคินเล่นเอาทหารรับจ้างมาอยู่ข้างตัว import ตรงจากสงครามเวียดนาม เขาชื่อว่าเลิฟ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาสำคัญ ผมขอปรับความเข้าใจก่อน เมื่อ part ที่แล้วผมบอกว่าแมนบอยบุกไปกราดยิงในถิ่นของแฟรงคิน ซึ่งไม่ใช่ครับ แมนบอยบุกไปยิงในถิ่นของสกักลี่ ทั้งสองต่างก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ของแฟรงคิน แรงจูงใจคืออะไรเรื่องนี้ยังไม่แน่ชัด แต่ที่มั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสกักลี่กับแมนบอยไม่มีวันคืนดี แฟรงคินเคยไปไกล่เกลี่ยกับสกักลี่ แต่บอสนั่นดันถามกลับมาว่า นายคิดว่ามันยากไหม กว่าจะยกพระเยซูขึ้นไปไว้บนไม้กางเขนได้ ขออธิบายตัวละครสกักลี่ไว้แบบสั้นๆ หมอนี่มันโรคจิตคลั่งศาสนา คุยยังไงก็ไม่รู้เรื่อง อีกคนที่ต้องเคลียร์ใจก็คือแมนบอย เขาบอกไว้ว่าสกักลี่มันมาหาเรื่องก่อน มันผิดเอง เกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรู้ แต่มันเลยจุดที่ทั้งสองฝั่งจะคุยกันลงตัว ทางออกของปัญหานี้มีแค่อย่างเดียว ใครคนใดคนหนึ่งต้องตาย เท็ดดี้เล่าความขัดแย้งนี้ให้ฟัง แล้วหวังว่าเท็ดดี้จะช่วยจัดการก่อนที่มันจะบานปลาย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ช่วยได้และไม่ได้ในเวลาเดียวกัน หากเป็นเรื่องนอกแก๊งนั่นไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ถ้าเท็ดดี้เอาตำรวจมาลง มีความเป็นไปได้สูงมากที่คนใดคนหนึ่งจะแฉมาถึงแฟรงคิน อย่างเดียวที่เท็ดดี้พอช่วยได้ คือสอนศิลปะการต่อสู้แบบ ซี ไอ เอ เขาเล่าเรื่องความวุ่นวายในตะวันออกกลางให้หนุ่มน้อยฟัง ชาวอิหร่านให้อำนาจนายพลคนหนึ่ง ผู้ควบคุมท่อส่งน้ำมันของพวกเขา อยู่ๆมาพวกเขาก็เริ่มกังวลใจว่านายพลคนนั้นอาจสนับสนุนพวกเผด็จการ ท้ายที่สุดจะกลายเป็นหุ่นเชิดของสหภาพโซเวียต ซี ไอ เอ ก็เลยเข้าไปแทรกแซงสั่งให้ก่อรัฐประหาร หานายพลคนใหม่ขึ้นมาแทนคนเก่า แต่นายพลคนใหม่ก็ไม่ได้เลวน้อยกว่าคนเก่าเลย สิ่งที่เท็ดดี้อยากบอกจริงๆ คือเราต้องหนุนหลังฝ่ายที่ให้ประโยชน์กับเรามากที่สุด นายขายให้ทั้งสองฝั่งใช่ไหม ทำไมไม่ลองเลือกมาสักคนล่ะ ตัดภาพมาที่อีกตัวละครสำคัญ ไอรีนนาเบะ นักข่าวอิสระสายกัดไม่ปล่อย หากเธอได้ลองสนใจสักเรื่อง รับประกันได้เลยไม่มีหลุดมือ ส่วนประเด็นที่ไอรีนกำลังตามอยู่ตอนนี้ เกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่หนีหายเข้ากลีบเมฆ หลังจากที่พ่อตัวเองเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ ใช่แล้วเรื่องราวของเมโลดี้ไลท์ ตัดภาพมาที่ชายแดนฝั่งเม็กซิโกกับธุรกิจเล็กๆของกุสตาโว เขากับเท็ดดี้อยู่ที่ติฮวานาอยู่ระหว่างการลักลอบขนสินค้าไปที่ปากอุโมงค์ แต่การสร้างธุรกิจตั้งแต่ต้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย มีรถตำรวจคันหนึ่งขับมาต่อท้ายรถบรรทุก เรียกให้สองหนุ่มลงมาคุย ตำรวจเริ่มจากคำถามง่ายๆ มาจากไหนขนอะไรมา แต่ไม่ว่ากุสตาโวจะให้คำตอบยังไง ผลลัพธ์ก็ออกมาเหมือนกัน พี่ตำรวจสั่งให้เปิดท้ายรถเพื่อเช็คของที่อยู่ด้านใน ส่วนเท็ดดี้เขาไม่อยากเสียเวลาก็เลยต่อรองด้วยภาษาตำรวจ แถมยังบอกอีกว่าเราตกลงกับผู้กำกับคาร่าไว้แล้ว แต่รอบนี้จะไม่ง่ายเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ผู้กำกับคาร่าเพิ่งโดนเด้ง พี่ตำรวจดึงดันจะเข้าไปตรวจค้น ท้ายรถนั่นมีอะโวคาโดที่จะส่งไปขายในอเมริกา ถือว่าเป็นผลไม้ส่งออกขึ้นชื่อเลยทีเดียว แต่สองหนุ่มดันมีของที่เด็ดกว่าอะโวคาโด เรียบร้อยครับ โค้กกระจาย จากนี้จะเป็นเรื่องราวน่าปวดหัวของลีออน ช่วงที่แฟรงคินพักฟื้น เขาบอกว่ามี สาม คนด้วยกันที่คอยรักษาแก๊ง ลุงไหมน้าลูอี้แล้วก็ลีออน ซีรีส์ไม่ได้เล่าถึงรายละเอียด แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ลำบากมาก ทั้งลงแรงยอมมือเปื้อนเลือด แต่สิ่งที่เขาได้กลับมาคือการกดขี่จากน้าลูอี้ ใช่ครับ พวกเขามีเรื่องผิดใจกัน มันร้ายแรงถึงขนาดที่ว่าลีออนไม่อยากไปยุ่งกับพวกนั้นอีกเลย เขาแยกตัวออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง และต่อให้เป็นแฟรงคินก็ไม่สามารถดึงเพื่อนรักกลับมาได้ ตัดภาพมาที่กุสตาโว เรียบร้อยครับโดนจับยัดเข้าห้องขังไปแล้ว แต่ไม่นานก็มีตำรวจเข้ามาปล่อยตัวเจ้าพ่ออะโวคาโด ผู้กำกับคนเก่าของติโฮนาที่เท็ดดี้ทำข้อตกลงด้วย เขาไม่อยู่แล้ว และผู้กำกับคนใหม่อย่างออสการ์ฟอนเตส เขาเห็นว่าข้อตกลงเก่ามันไม่ยุติธรรม ก็เลยอยากจะต่อรองเพิ่ม ออสการ์ยังไม่บอกตัวเลขในใจ เขาจะปล่อยทั้งสองกลับบ้าน แบบนั้นสมองจะได้ปลอดโปร่ง กลับไปคิดดูว่าควรจ่ายเท่าไหร่สำหรับการร่วมธุรกิจที่ยุติธรรม ข้ามฟากมาที่แมนบอยกันบ้าง คนที่จ้องมีปัญหากับลีออนชื่อบูซี่ แถมหมอนี่ยังปากเก่งใช่เล่น เขาบอกกับแมนบอยว่านายต้องเห็นสภาพไอ้มืดนั่น มันเดินถือไม้เท้าไปไหนมาไหนโคตรโปกเปียก และจะบอกอะไรให้นะ แฟรงคินกลับมามันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย แต่แมนบอยจะไม่ดูถูกแฟรงคิน สมองมันยังคิดได้ นั่นเท่ากับว่ามันยังเป็นปัญหาอยู่ จากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาก บูซี่ไปเจอสาวคนหนึ่ง และเขาไม่ลืมเอามาอวดเพื่อน แถมเธอยังแซบใช้ได้ มีการชวนบูซี่ไปเล่นสนุกในที่ลับตา แต่ระหว่างที่กำลังได้ลมก็มีชายสองคนเข้าถึงตัวบูซี่ จ๊ะเอ๋ไอ้มืดแล้วก็หมับเข้าให้ ตัดภาพมาที่รุ่งเช้าสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่อุดมไปด้วยความสงบสุข แต่แล้วความสงบเหล่านั้นก็พังลง บูซี่โดนเชือดและถูกตรึงไว้ในลักษณะเดียวกับพระเยซู ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าเป็นฝีมือใคร กลับมาที่เรื่องราวของแฟรงคิน มันเป็นจุดที่พวกเขาต้องเลือกว่าจะหนุนหลังใคร เลือกมาสักคนแล้วก็จัดฉากล่ออีกคนมาฆ่า ถึงจะไม่ต่างอะไรกับการนองเลือด แต่การตัดสินใจครั้งนี้จะช่วยคนหมู่มาก ลุงไม้เลือกแมนบอย มันไว้ใจได้ไม่เหมือนไอ้โรคจิตคลั่งศาสนา ส่วนนาลูอี้เธอเลือกสกักลี่ครับ เธอรู้ว่ามันบ้าแต่มันไม่เคยก่อเรื่อง ไม่เหมือนแมนบอย หมอนั่นมันฉลาดทะเยอทะยาน สักวันแมนบอยจะเป็นปัญหากับเรา หลังมีเรื่องทะเลาะกับจูเลีย เท็ดดี้ก็ใช้ชีวิตและลุยงานต่อเพียงลำพัง บรรยากาศเหงาใช้ได้เลย แต่ไม่นานก็มีเรื่องให้เขาหายเบื่อ บ๊อบ อดีต ซี ไอ เอ ที่เก็บตัวอยู่ในคอสตาริกาติดต่อมา เสบียงและอาวุธในการทำสงครามขาดส่งรอมาหลายวันแล้ว และปัญหานี้เท็ดดี้ต้องรีบจัดการโดยเร็ว เหมือนว่าแฟรงคินจะเลือกฝั่งได้แล้ว เขากับพีทเดินทางเข้ามาในถิ่นของสกักลี่ ถือกระเป๋ามาด้วยใบหนึ่ง และเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แฟรงคินจึงต้องเข้าไปคนเดียว เขาไม่รอช้าเลยสักนิด รีบเปิดโชว์ของที่อยู่ในกระเป๋า หลายคนเรียกเจ้านี่ว่าดากูนอฟ มันยิงแม่นจากระยะครึ่งไมล์ กระสุนสิบนัด มีลำกล้องเล็ง สกักลี่ต้องสงสัยอยู่แล้วครับว่าแฟรงคินมันต้องการอะไรแน่ เขาตอบไว้ว่าฉันอยากให้สงครามระหว่างนายกับแมนบอยจบลง เราแค่ช่วยให้มันจบไว นายพูดเองนี่แมนบอยมันไม่เคารพใครทั้งนั้น เขาต้องการอำนาจต้องการขยายถิ่น แต่นายซื่อสัตย์กับฉันมาโดยตลอด แน่นอนว่าสกักลี่ต้องได้กลิ่น เขาหันไปถามกับเพื่อนสนิท หันไปถามกับเมีย ว่าพวกแกรู้สึกไหม รู้สึกเหมือนพอไว้ใจใครแล้ว มักจะโดนแทงหลังเสมอเลยว่ะ รู้สึกเหมือนโดนหลอกให้ไปตาย แต่ในเมื่อคิดแบบนั้นก็ไม่เป็นไร ปล่อยให้ยิงกันต่อตายกันต่อไป ท้ายสุดก็เป็นสกักลี่ที่ห้ามใจไม่ได้ เขาถามขึ้นมาว่าหาได้กี่กระบอก แบบนี้เข้าทางแฟรงคินจะเอาเยอะแค่ไหนก็ได้ สองพัน สำหรับดากูนอฟ ส่วนอูซี่กระบอกละหกร้อย ถูกซะยิ่งกว่าถูก มารีบจบเรื่องบาร์นี่เราจะได้หาเงินกันต่อ ในตอนนั้นสกักลี่เชื่อแฟรงคินแบบสุดใจ เขาทิ้งท้ายไว้ว่า ให้ตาย ถ้านายหลอกฉัน ฉันจะฆ่าทุกคนที่นายรัก เข้าใจใช่ไหม จากนั้นแฟรงคินก็มาต่อในถิ่นของแมนบอย แต่รอบนี้มาตัวเปล่า บอกว่าเขาเสียใจเรื่องบูซี่ มันไม่ถูกที่พวกนั้นทำกับเขา และตอนนี้ถึงเวลาจัดการสกักลี่แล้ว ยังไงใช่ไหมครับ เรื่องของเรื่องคือสกักลี่ยังซื้อยาจากแฟรงคิน หมอนั่นเชื่อใจเขา เขาจะล่อสกักลี่ออกมาแล้วก็ให้แมนบอยซุ่มโจมตี พอสกักลี่ตายแองเกิลวูดก็จะวุ่นวาย แฟรงคินจะตัดขาดกับพวกนั้นในเวลาที่พอเหมาะ ไม่มีสินค้าพวกนั้นก็ล่มจม แต่แมนบอยมีแค่คำถามเดียว เขาจะรู้ได้ไงว่าแฟรงคินไม่โกหก คำตอบคือแมนบอยไม่มีทางรู้ แค่ขึ้นรถไปด้วยกัน เดี๋ยวจะทำให้ดู เป็นเพราะอะไร ทำไมอาวุธยังไม่ถึงมือบ๊อบ เรื่องนี้เท็ดดี้ต้องมาถามกับอาวี ซึ่งตอนนี้อยู่ที่อาร์เจนตินา เขาไม่ได้มาเที่ยวเล่นเฉยๆ แต่กำลังล่าหัวโจกนาซีตัวเป้ง อาวีได้ข่าวว่าโจเซฟซ่อนตัวอยู่ในอาร์เจนตินา วีรกรรมหมอนี่ไม่ใช่เล่นๆ เขารับผิดชอบค่ายมรณะสามแห่งในโปแลนด์ ฆ่าไปหลายร้อย ไม่สนว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเด็ก อาวีเป็นยิวครับ เขาก็เลยมีธุระกับโจเซฟนิดหน่อย แต่ประเด็นตอนนี้คือปืนของเท็ดดี้ อาวีอ้างว่าตอนนี้เรากำลังจัดการกันอยู่ รู้ไหมมันยากแค่ไหนไอการค้าอาวุธข้ามชาติเนี่ย มันระดับปาฏิหาริย์เลยล่ะ ซึ่งเท็ดดี้ไม่สน เขายอมจ่ายแพงเพื่อบริการที่สมบูรณ์แบบ และเมื่อไหร่ที่มีปัญหา เขาคาดหวังว่าอาวีจะบินไปจัดการด้วยตัวเอง แต่เหมือนวันนี้จะไม่ได้จริงๆครับ อาวีจะส่งลีออไปแทน หมอนี่เป็นลูกน้องคนสนิทเขาไว้ใจได้ และหลังจากนี้เราจะได้เห็นความเกรี้ยวกราดที่เพิ่มมากขึ้น เท็ดดี้สั่งให้อาวีไปเอง ไม่ว่าอาวีจะไว้ใจลีออมากแค่ไหน คำตอบก็ไม่เปลี่ยน ล่าสุดลีออก็เหมือนจะมีปัญหากับเท็ดดี้ หาว่าไม่ไว้ใจบ้าง มองข้ามหัวกันบ้าง และเมื่อคุยกันไม่ลงตัว เท็ดดี้ก็เลยชักปืนมาลั่นข้างหู เขาจะพูดให้ชัดแค่ครั้งเดียว เขาอยากรู้ว่าปืนอยู่ที่ไหน และนายต้องหาให้เจอ ตัดภาพมาที่ไนท์คลับของนาหลุยช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วครับ แฟรงคินก็เลยจัดงานปาร์ตี้สังสรรค์ ชักจะเริ่มคล้ายพ่อค้ายาคนอื่นๆแล้ว มีหุ้นส่วนทางธุรกิจหลายคนถูกเชิญเข้าร่วม เท็ดดี้กับกุสตาโวก็มา ระหว่างสองคนนี้เคยมีปัญหากันนิดหน่อย เรื่องที่กุสตาโวบีบเควินให้ขายสูตรการผลิตแคร็ก ซึ่งแฟรงคินพอเข้าใจได้ว่านั่นเป็นความคิดของลูเซีย แถมเรื่องมันก็นานมาแล้ว ต่างฝ่ายต่างปล่อยให้เป็นอดีต คืนดีกันได้อย่างน่าทึ่ง แต่คนที่ไม่จบคือลีออน ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ลีออนแยกไปทำแก๊งของตัวเอง เขาไม่พอใจนะลูอี้ แล้วพอเห็นกุสตาโวอยู่ในงานปาร์ตี้แบบนี้ก็เดือดสิครับ ในสายตาของลีออนเป็นเพราะกุสตาโวกับลูเซียเควินถึงได้ตาย เขาจะยิงกุสตาโวทิ้งแล้วครับ แต่แฟรงคินไม่มีทางยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น เขาเอาตัวเองเข้ามาขวางปืน ขอให้เท็ดดี้กับกุสตาโวออกไปก่อน หลังจากนี้ถือเป็นจุดแตกหักระหว่างสองเพื่อนรัก ช่วงที่แฟรงคินพักฝืน มีแค่ลีออนกับคนของเขาที่ปกป้องแก๊ง ไม่ใช่น้าลูอี้ ไม่ใช่ลุงไม้กับลำโพงของมัน แต่พอมาถึงตอนนี้แฟรงคินกลับเปิดรับคนที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เควินต้องตาย ทั้งสองไม่มีทางคุยกันลงตัว ไม่มีทางหาจุดกึ่งกลางได้ แฟรงคินแค่อยากรักษาธุรกิจรักษาครอบครัว แต่เขาเพิ่งเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไป ข้ามฟากมาหานักข่าวที่ชื่อไอรีน เธอได้ข้อมูลของเมโลดี้ก็เลยทองมาถึงชิคาโก น้องสาวของเจ้าหน้าที่ไหลรู้ดีว่าเมโลดี้กำลังอยู่ในช่วงบอบบาง แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เธอพร้อมแล้ว เมโลดี้เลิกยาได้แล้วครับ แต่หันมาหลอนกับพระเจ้าแทน ผมไม่ได้พูดเล่น ศาสนาเปลี่ยนเมโลดี้ไปพอสมควร ไอรีนบอกว่าเธอไม่ได้มาเพื่อสร้างปัญหาเพิ่ม เมโลดี้ก็เลยตอบแบบทันควัน ไม่สำคัญหรอก พระเจ้าจะประทานความยุติธรรมเมื่อพระองค์เห็นว่าเหมาะสม เราทำได้แค่ทำจิตให้บริสุทธิ์ในสายตาของท่าน เข้าประเด็นของเราเลยดีกว่า ไอรีนมาเพื่อถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ไหล ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น และใครยิงแฟรงคิน ขอขยายจุดนี้นิดนึงนะครับ แฟรงคินไม่ขายเมโลดี้ให้ตำรวจ เมโลดี้ก็เลยไม่ขายแฟรงคิน เธอเชื่อว่ามันเป็นประสงค์ของพระเจ้า ถามยังไงไอรีนก็ไม่มีทางได้คำตอบ แต่คุณอย่าเพิ่งประเมินสาวคนนี้ต่ำเกิน เธอรู้ว่าต้องรับมือกับคนประเภทนี้ยังไง ไอรีนกล้าพูดออกมาเต็มปากว่าพระเจ้าอาจจะส่งฉันมาหาคุณ คุณจะได้บอกฉันว่าที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ปิดท้ายตอนนี้กันที่แฟรงคิน เขาขายปืนให้สกักลี่ แล้วก็ขายสกักลี่ให้แมนบอยอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าแฟรงคินจะหนุนหลังฝั่งไหนแน่ จะตัวคลั่งศาสนาหรือจอมฉวยโอกาสอย่างแมนบอย แต่เรื่องราวทุกอย่างต้องจบในคืนนี้ และก่อนจะออกไป เอาตันที่รับรู้เรื่องราวทุกอย่างพยายามยื้อลูกชายสุดรัก เอาตันรำลึกถึงหนังบู๊เรื่องเก่าๆ ตอนที่แฟรงคินยังเด็กพ่อกับแม่พาเขาไปดูเรื่องนั้นบ่อยมาก พอกลับถึงบ้านแฟรงคินก็จะต่อยประตูและสับทุกอย่างที่ขวางหน้า มันเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนมีความสุขต่างจากตอนนี้ซะเหลือเกิน เอาตันหรือเอาวิดีโอหนังเรื่องนั้นออกมา และขอให้ลูกชายอยู่ร่วมใช้เวลากับครอบครัวสักหน่อย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแฟรงคินต้องไป ต่อเนื่องกันในตอนที่สอง เปิดเรื่องที่โกดังแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ห่างไกลย่านพักอาศัย แต่กลับมีคนของแมนบอยซุ่มรออยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ ระดับหัวหน้าของแฟรงคินก็อยู่ที่นี่ มันชัดเจนแล้วว่าเขาเลือกฝ่ายไหน แฟรงคินขายสกักลี่ให้แมนบอย ส่วนปืนเป็นแค่เหยื่อล่อ ดากูนอฟที่แฟรงคินให้ไว้ก็ยังอยู่กับสกักลี่ เขากับลูกน้องกำลังตรงดิ่งไปที่โกดังเพื่อรับปืนส่วนที่เหลือ ตอนนั้นสกักลี่ไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังโดนเล่น อารมณ์ดีจัดถึงขั้นหยิบของขึ้นมาเติม สกักลี่มาถึงตามเวลาที่นัดไว้ แต่นอกเหนือจากแฟรงคินกับเลิฟที่ยืนรออยู่ มีบางอย่างที่แปลกไป เขารู้สึกถึงบรรยากาศ ตะโกนออกมาอย่างไร้เหตุผลว่าไอ้พวกแมลงสาบโผล่หัวมาดิวะไอ้พวกสกปรก จริงๆสกักลี่ไม่ได้รู้อะไรหรอกครับ เขาหลอนจากของที่เพิ่งเติมไป หลอนถึงขั้นมองเห็นภาพลวงตา ยกดากูนอฟขึ้นมายิงหลอดไฟเล่น พอได้ยินเสียงปืนวัยรุ่นในแก๊งของแมนบอยก็เกิดสติแตก เขาออกมากราดยิงก่อนที่สกักลี่จะเข้ามาในระยะ ทีนี้ทุกคนก็รู้หมดแล้วว่าแฟรงกินวางแผนตลบหลัง และด้วยระยะห่างที่มากเกิน ปืนพกจึงไม่อาจหวังผลได้ เหตุการณ์ในตอนนั้นชุลมุนมาก มีคนเจ็บ มีคนตาย แต่ไม่มีใครรู้ว่าสกักลี่รอดไปได้หรือเปล่า ตัดภาพมาอีกที ทุกคนก็ค่อยๆ กลับมารวมตัวกันที่คลับของน้าลูอี้ แฟรงคิน โลโบ และเลิฟมาถึงเป็นกลุ่มแรก ตอนนั้นน้าลูอี้สติแตกมากที่สามีของเธอยังไม่กลับมา แต่ไม่นานความกังวลใจนั้นก็หายไป ลุงไม้กลับมาเป็นกลุ่มที่สอง พีทโดนยิงบาดเจ็บ โชคดีที่แผลไม่ได้สาหัสอะไรมาก ทีนี้คนที่สติแตกสุดก็กลายเป็นแฟรงคิน ไม่มีใครเห็นสกักลี่โดนยิง แถมหมอนั่นก็คงรู้แล้วว่าเขาโดนหักหลัง เดาไม่ยากเลยว่าถ้าหากมันรอด สกักลี่จะไปเล่นใครต่อ แฟรงคินรีบกลับมาที่บ้าน ขอให้พ่อกับแม่ย้ายไปอยู่ที่อื่น สกักลี่อาจรู้ว่าครอบครัวของเขาอยู่ที่นี่ พวกนั้นอันตราย คิดซะว่าเปลี่ยนบรรยากาศย้ายไปอยู่โรงแรมดีๆ เอาตันกับซิสซี่มีสีหน้าไม่พอใจ และพวกเขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ต่อให้อันตรายพวกเขาก็ไม่สน ที่นี่มันบ้านของพวกเขา การหนีไม่ใช่ตัวเลือก แก้ปัญหาตั้งหากที่ควรทำ ตัดภาพมาที่แก๊งของลีออนจะมีหลักๆอยู่ด้วยกันสามคน ลีออน แฟตแบ็กแล้วก็เด็กใหม่ พวกเขาเริ่มจากหาซื้อแบบผงมาขายปลีก แต่ด้วยความที่สินค้าตัวนี้มันขายดีเป็นทุนเดิม การจะหาสักหนึ่งกิโลจึงเป็นเรื่องที่ยากมาก ตอนนั้นแฟตแบ็กเสนอไอเดียแจ่มๆว่าทำไมไม่ไปซื้อของจากแฟรงคิน ซึ่งคำตอบมันง่ายมาก ลีออนไม่อยากเห็นหน้าหมอนั่น ไม่อยากร่วมธุรกิจด้วย จังหวะนั้นเด็กใหม่ก็แทรกขึ้นมา เขาพอจะรู้จักพวกเม็กซิกันที่หาของให้ได้ มันคุ้มที่จะลองเสี่ยง บ้านหลังต่อไปที่แฟรงคินไปเคาะเป็นของที่เพื่อนสมัยเรียนที่รู้เรื่องราวการขายยาเป็นอย่างดี แฟรงคินมีเรื่องอยากรบกวนหน่อย แบบว่าอยากรู้ว่าใครรอดบ้าง เมื่อก่อนที่สนิทกับพวกแองเกิลบูดครับ แฟรงคินมาหลอกถามและให้เธอไปหลอกถามพวกนั้นอีกทีหนึ่ง เธอยินดีช่วยครับ และพอเห็นว่าแฟรงคินดูท่าจะเพลียก็เลยอยากให้เขานอนพักสักหน่อย กว่าจะรู้ตัวก็ล่อยันเช้า มันเป็นช่วงที่แฟรงคินอยู่ไม่สุขเลยครับ เขาไม่มีทางสบายใจ หากไอ้คลังศาสนานั่นมันยังอยู่ ที่คุณเห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศงานฉลองของชาวเม็กซิกัน มีเพื่อนมากมายมาร่วมฉลองวันเกิดลูกชายของเออร์นัน แต่ส่วนที่เด็ดสุดของงานนี้อยู่หลังม่าน เอลโอโซโผล่มาเซอร์ไพรส์หลานโดยชุดมวยปล้ำสุดบ้าคลั่ง ก็แค่เล่นกับเด็กนั่นแหละครับไม่ได้มีอะไรมาก แถมวันนี้ยังเป็นวันเกิดลูกชายของเออร์นัน แต่ผมอยากให้คุณจำบรรยากาศที่แสนอบอุ่นนี้ไว้ เพราะอีกไม่นานทุกอย่างจะพังลง คนต่อไปที่แฟรงคินต้องคุยก็คือแมนบอยกับมือยิง หากไอ้หนูนี่มันไม่ใจร้อนทุกอย่างคงจบสวย แต่ไม่ต้องกังวลไปถึงจะผิดแผนไปหน่อย แต่แมนบอยมั่นใจว่าเขายิงสกักลีได้ ยิงเองกับมือเลย เรื่องนี้ช่วยให้แฟรงคินสบายใจได้หน่อยหนึ่ง แต่จากท่าทีของแมนบอยยังไงก็ไว้ใจไม่ได้สักทีเดียว ตัดภาพมาที่ซิสซี่และอัลตัน พวกเขาเพิ่งรู้เรื่องสำคัญผ่านหนังสือพิมพ์ มีเหตุยิงกันในซานเปโด ตายไปหก เกี่ยวข้องกับสงครามแก๊ง นี่คือสิ่งที่ลูกชายทำเมื่อคืน ยังไม่หมดแค่นั้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อัลตันได้เปิดศูนย์พักพิงของตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนไร้บ้าน พักหลังมานี้มีคนมาใช้บริการเยอะกว่าปกติ ส่วนใหญ่ติดยา สงครามไม่ได้ทำลายชุมชน ลูกชายของเขาตั้งหากที่เป็นต้นเหตุ ในเมื่อทบทวนข้อเสนอดีแล้ว กลุ่มของเท็ดดี้ก็มาพบผู้กำกับออสการ์ แถมรอบนี้กุสตาโวยังพาพี่ชายมาช่วยเจรจาอีกด้วย ข้อเสนอคือเราจะทำงานของเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับตำรวจ สัปดาห์ละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ นั่นเป็นตัวเลขที่จ่ายไหว แต่เหมือนพวกเขาจะประเมินผู้กำกับคนใหม่ต่ำเกินไป เขารู้ว่าในรถนั่นมีกี่กิโล รู้ว่าอเมริกาต้องการสินค้าในรถนั้นมากแค่ไหน หนึ่งแสนดอลลาร์ต่อสัปดาห์ นั่นคือตัวเลขเดียวที่รับได้ ว่ากันตามตรงนี่ไม่ต่างอะไรกับการโดนตำรวจปล้น เท็ดดี้ไม่มีทางยอมจ่ายแพงขนาดนั้นแน่ เขาขอให้ต่างฝ่ายต่างมาเจอกันตรงกลาง ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ฟังดูเป็นไง แต่ขอเวลาอีก สองสาม วันเพื่อขอคำอนุมัติจากเจ้าของเงิน ในตอนนั้นผู้กำกับออสการ์แค่พยักหน้า แค่ สองสาม วันเขารอได้อยู่แล้ว สบายใจได้ไม่นานทีก็เอาเรื่องโดนมาบอกกับแฟรงคิน สกักลี่โดนยิงจริง แต่มันยังไม่ตาย และเขากำลังโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง พูดถึงก็มาหากันหน่อย กระสุนของแมนบอยโดนไหล่ขวา แผลแค่นี้ไกลหัวใจ แถมพี่เขายังโชว์โหดโดยการงัดสดด้วยมือตัวเอง เสร็จแล้วก็ออกคำสั่งถึงทุกคนที่เกี่ยวข้อง หาตัวแฟรงคินเซน ไม่สนว่าจะต้องทำยังไง หามันให้เจอ งานเข้าแน่ครับ แฟรงคินต้องรีบหาทางออก เริ่มจากหยุดส่งสินค้าให้สกักลี่ ตัดเงินหมอนั่นแล้วก็ปล่อยให้แมนบอยตามล่า แถมเขายังสั่ง import หน่วยรักษาความปลอดภัยมาเพิ่ม ขอแบบจัดหนักเลย และอีกคนที่จะกลับมามีบทก็คือเจ้าหน้าที่นิก เขารับเงินจากแฟรงคินหลายอาทิตย์เลยต้องใช้ประโยชน์กันหน่อย แฟรงคินเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในโกดังพร้อมกับชี้ตัวผู้กระทำผิด หากนิกนำกำลังบุกจับ เขาจะได้ทั้งยาทั้งอาวุธสงคราม เป็นข่าวหน้าหนึ่งตอนหกโมงเช้า ฟังดูแล้วก็เข้าท่าดี ติดอยู่ตรงที่ว่าพวกนั้นมันอยู่ในแองเกิลวูด นอกพื้นที่ของนิก ตำรวจทำงานข้ามถิ่นมันดูไม่ดี ซึ่งแฟรงคินรู้อยู่แล้วว่านิกต้องมาไม้นี้ เขาก็เลยเสนอโบนัสก้อนโตให้ คนละหมื่นฟังดูเป็นไง ต่อไปต่อมาได้คนละสองหมื่น และโดยข้อเสนอดีๆแบบนี้ คนหิวเงินแบบนิกไม่มีทางปล่อยให้หลุดมือแน่ ในช่วงที่แฟรงคินกำลังวุ่นวายอยู่กับสงคราม ไอรินนักข่าวอิสระก็เริ่มขุดคุยเรื่องราวค้ายาลงไปเรื่อยๆ แม่มีธุรกิจอสังหาพ่อเปิดสถานพักพิง ส่วนใหญ่เพื่อช่วยเหลือคนติดยาไร้บ้าน ใช่แล้วลูกชายค้ายา แต่พ่อดันช่วยเหลือสังคม แต่หลังจากนี้ตั้งหากที่มันน่าสนใจ ซิซี่ถังแตกบ้านกำลังโดนยึด แต่อยู่ๆก็มีบริษัทใจดีจากต่างประเทศโยนเงินมาปิดบ้านหลังนั้นให้ จะมีเด็ก ยี่สิบเอ็ด สักกี่คนที่เปิดบริษัทในต่างประเทศได้ และจากความผิดแปลกหลายๆอย่างมันทำให้ไอรินสนใจเรื่องราวของแฟรงคินมากขึ้น ตัดภาพมาที่ฝั่งกุสตาโว หนึ่งแสนต่อสัปดาห์นั่นเป็นตัวเลขที่เยอะมาก แผนของเท็ดดี้คือยื้อไว้ก่อน จ่ายแค่ครึ่งเดียว แล้วค่อยหาคนในมาช่วยเคลียร์ แต่อยู่ๆเท็ดดี้ก็หันมาจริงจังกับกุสตาโว พูดขึ้นว่าคิดคิดดูแล้วเราไม่ต้องทำธุรกิจแบบนี้ก็ได้ มันยากเกินไป ทำไมเราไม่แต่งตัวให้นายรับจ้างไปตามงานวันเกิดเล่นสนุกกับเด็กๆ รับประกันได้เลยว่ารวยยับ เท็ดดี้จะเป็นผู้จัดการให้เอาแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอ ก็แค่แหย่เล่นนั่นแหละครับ แต่สองคนนี้เริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้ว ตรงจุดนี้ขอไปแบบเร็วๆ เด็กใหม่พาลีออนมาเจอกับชาวเม็กซิกัน เพื่อที่จะหาสินค้าแหล่งใหม่สร้างกลุ่มแก๊งเป็นของตัวเอง แต่สถานที่แห่งนี้มันไม่น่าไว้ใจแปลกๆ พวกนั้นเรียกให้พวกเขาเดินเข้าไปในความมืดอย่างเดียวเลย และพอไม่ไป พวกเม็กซิกันก็เดินออกมาพร้อมกับเสียงขึ้นลำกล้อง ไม่มีใครอยู่แล้วครับ รีบหนีกันแบบไม่คิดชีวิต ทางฝั่งเจ้าหน้าที่นิกเขาไม่ได้มีอำนาจในแองเกิลวูดครับนั่นมันนอกเขตแต่เขายังมีเพื่อนสนิทที่พร้อมช่วยงานปัญหามันอยู่ที่ว่าพวกนี้มันโหดเกินเพื่อนสนิทของเขาเตือนด้วยความหวังดีดูนะไอ้โง่ดูให้ดีพวกมันไม่ได้มีแค่คนเฝ้าหน้าบ้านแต่มีทุกชั้นและบนดาดฟ้าเห็นคนในรถกระบะนั่นไหมพวกมันพร้อมจะพุ่งชนทุกอย่างที่เข้าใกล้ไม่อยากคาดเดาเลยว่าพวกมันจะมีปืนเยอะมากแค่ไหน ง่ายๆคือตำรวจแองเกิลวูดไม่อยากเข้าไปยุ่งกับสกักลี่พวกนี้อันตรายเกินไป ที่คุณเห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศศูนย์พักพิงของอัลตันเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดยาและคนไร้บ้านเขารักชุมชนบ้านเกิดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับและการดำเนินงานส่วนใหญ่อัลตันจะเป็นคนรับจบเอง แต่ไม่นานไอรินก็เข้าถึงตัวเขาแนะนำตัวชวนคุยเรื่อยเปื่อยแค่ไม่บอกว่ากำลังตามสืบค้นเรื่องของแฟรงคินไม่กี่ชั่วโมงผ่านไปเจ้าหน้าที่นิกก็เข้ามาในศูนย์พักพิงด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวเขาว่าจะไปบอกแฟรงคินโดยตรงแต่คิดว่าหมอนั่นคงเข้าใจง่ายกว่าหากได้ยินจากปากอัลตันจากนี้ไปนิกต้องการเงินรายสัปดาห์เพิ่มเป็นสองเท่าและบอกมันด้วยว่าถ้าพยายามจัดฉากฉันอีกจะไม่ใช่มันคนเดียวที่เจ็บตัว นิกคิดว่าแฟรงคินส่งเขาไปตายครับเกือบได้ระบายอารมณ์บนหน้าอัลตันแล้วโชคดีที่ตอนนั้นไอรินมาถูกจังหวะเธอรู้จักนิกชื่อเสียงของเขาค่อนข้างโด่งดังแค่ดังในทางที่ไม่ค่อยดีไอรินแซวไปขำๆว่านี่ฉันต้องเขียนเรื่องตำรวจบันดาลโทสะด้วยหรือเปล่าแน่นอนว่ามันไม่คุ้มที่จะมีเรื่องกับนักข่าวนิกก็เลยต้องหัวเสียกลับไปประเด็นสำคัญก็คือเหตุการณ์นี้ช่วยให้ไอรินมีเวลาคุยกับอัลตันเรื่องอะไรยังไม่เปิดเผยนะครับ กลางดึกวันเดียวกันอัลตันก็เอาเรื่องของเจ้าหน้าที่นิกมาบอกแฟรงคินเขาขอเงินเพิ่มเป็นสองเท่าบอกว่าแฟรงคินพยายามจัดฉากอะไรสักอย่างและอยู่ๆซิสซี่ที่ทนเงียบมาตลอดก็เกิดปิ๊งไอเดียเธอติดต่อหาคนที่ชื่อพอลเดวิดเขาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมงานประมูลอสังหาแถมยังมีอิทธิพลสูงมากในสภาเทศบาลพอลกำลังจัดงานเลี้ยงเพื่อระดมทุนให้นายกเทศมนตรีคนปัจจุบันซิสซี่ก็เลยบริจาคเงินก้อนโตเพื่อให้พอลหันมาสนใจเขาเป็นนักการเมืองสกปรกแต่สะอาดพอที่จะนั่งข้างๆนายกเทศมนตรีบางทีการใช้เส้นสายทางการเมืองอาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่า ปิดท้ายตอนนี้กันที่วันปกติของกุสตาโวเขามาที่บ้านของเออร์นันเพื่อมากินข้าวกับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ไม่ว่าจะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครตอบรับมีก็แต่เสียงน้ำเดือดที่ถูกต้มทิ้งไว้และพอมาถึงห้องครัวกุสตาโวก็ได้เห็นภาพที่จะทำให้เขาเสียใจไปตลอดชีวิตเออร์นันกับภรรยาของเขาไม่รอดลูกๆหายตัวไปและในที่เกิดเหตุมีตัวเลขหนึ่งแสนถูกเขียนไว้ด้วยเลือดนี่คือผลลัพธ์ที่กล้ามาต่อราคากับผู้กำกับออสการ์ เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทันภาพรวมในตอนนี้จะเป็นสงครามระหว่างแก๊งแมนบอยมีปัญหากับสกักลี่ต้นตอเกิดจากอะไรซีรีส์ยังไม่ได้บอกแต่ที่แน่ๆสงครามจะทำให้ธุรกิจของพวกเขาพังลงผมว่าต้องมีคนสงสัยว่าทำไมไม่ให้เท็ดดี้จัดการเรื่องนี้เป็นปัญหาภายในแก๊งครับสกักลี่กับแมนบอยต่างก็รู้จักธุรกิจของแฟรงคินเป็นอย่างดีหากคนใดคนหนึ่งโดนจับมีความเป็นไปได้สูงมากที่พวกเขาจะแฉ ทางออกที่ดีที่สุดคือการฆ่าทิ้งไปสักคนหนึ่ง ตอนนั้นแฟรงคินเลือกหนุนหลังแมนบอย เอาปืนมาล่อสกักลี่นัดเจอกันที่โกดัง แต่โชคไม่ดีที่สกักลี่มันหลอน แหกปากโวยวายแถมยิงมั่ว คนของแมนบอยคิดว่างานจะเข้าก็เลยโผล่ออกไปยิงก่อน นั่นทำให้สกักลี่ไหวตัวทันหนีรอดไปได้ แถมเขายังเดือดจัดจะล้างแค้นอย่างเดียวเลย ไม่สนใจหน้าไหนทั้งนั้น ทีนี้แฟรงคินก็ต้องมานั่งปวดหัวว่าจะเอายังไงกับสกักลี่ดี อีกฝั่งจะเป็นเรื่องธุรกิจของกุสตาโว ระหว่างส่งสินค้าเข้าอเมริกา พวกเขาโดนตำรวจเม็กซิกันกวนใจ ผู้กำกับคนก่อนที่ทำข้อตกลงไว้โดนเด้ง และคนที่ถูกส่งมาใหม่ดันหน้าเงินไม่เข้าเรื่อง ออสการ์อยากได้หนึ่งแสนต่อสัปดาห์ แต่เมื่อการเจรจาด้วยคำพูดไม่ได้ผล เขาก็พร้อมใช้ลูกปืน และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา เอ็น เอฟ Theater สวัสดี